เดี๋ยวก่อนสามตัวหยังในสามตัวหยัง
เจ็ด เจ็ด
เจ็ดเก้าสาม
เก้าสามจ้ะ
อ๋อ เมื่อนั้นข่อยไปจกน้ำเจ้าอยู่
จ้ะ
ไปจำได้ไอ้แสนวิวสองแสนวิวแล้วคลิปนั้นน่ะ
ฝันเห็นคนเฒ่าตกน้ำตายแล้วแบบตายเลยแบบเพิ่นช่วยเพิ่นขึ้นมาไง
เออ เมื่อนั้นก็พาเรามาตก
อา
คนเฒ่า คนเฒ่าอายุเท่าใดเนาะค่ะ
อายุเฒ่าแรงจ้ะ ว่าแม่เป็นแม่ของเองจ้ะ
บ่
เป็นยายแปดสิบกว่า
โอ้
แปดสิบกว่า คันเลขสามตัวก็แปดเก้าศูนย์เลยจ้ะ
ฝันเมื่อใดเนาะค่ะ
ฝันหว่างสองสามมื้อนี่จ้ะ
คนนั้นผู้เฒ่าดิ
จ้ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าตกน้ำ
คืน คืนเริ่ม เริ่มต่องวดเลยก็ฝันว่า อั่น มีผู้ชายคนหนึ่งตีเด็กน้อยสองคน
อืม
ตีเด็กน้อยสองคน คิดว่ามันสิเป็นหนึ่งสองบ่ เด็กน้อย เด็กน้อยก็หนึ่ง มันสองคนแหม
ค่ะ
แต่ว่าตีก็บ่เคยพลาด
เด็กหน่อยผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อตีก็บ่เคยพลาด
จ้ะ มันก็สิมาสองตัวแหม
ค่ะ โอ้ แต่ว่าก็บัดนี้ก็ฝันเห็นผู้เฒ่าตกน้ำ
จ้ะ
อีก
ที่แรกเพิ่นสิเอา เอาลงน้ำนำเพิ่นก็เลยบ่ไปนำเพิ่น บอกว่า อั่น ยายไปก่อนซะ หนูบ่ไปดอก หนูห่วงหลานอยู่ เลยว่าจั่งซี้นะ แล้วเพิ่นกระโดดลงน้ำ เพิ่น เพิ่นอยากตายนะ เพิ่นกระโดดลงน้ำเลยแหมจ้ะ
ผู้เฒ่าแม่หญิงหรือผู้ชายเนาะค่ะ
ผู้หญิงจ้ะ
ได้ได้ได้จักวิวแล้วบ่
<chuckles> อืม
วิวบางที
ฝันสั้นสั้นบ่ค่ะ
สรุปเลขได้เลขอะไรเนาะ
จ้า ฝันสั้นสั้นฝัน
ฝันสั้นสั้น
แบบเอาแม่นะ แบบเพิ่นสินอนหลับแค่งีบเดียวก็คือฝันเลย
โอ้
เพราะว่าส่วนมากสิบ่ได้นอน เพราะว่าเพิ่น เพิ่นลุกขึ้นเว้าเบิดคืนจั่งซี้น่ะ ก็เลยบ่ได้นอน
บ่
ก็คืองีบหน่อยหนึ่งก็คือฝันเลย
บ่
ถ้าแม่นได้ฝันนี่ <chuckles>
งวดเมื่อกี้ได้บ่ค่ะ งวดเมื่อกี้นี่
จ๊ะ
งวดเมื่อกี้ได้บ่
งวดจั่งซี้ก็ได้สองตัว แต่ว่าบ่ได้ซื้อ บ่มัก
บ่
ไปเอาหม้องนั้น
บ่มัก
เป็นเลขบ่มักจ้ะ
เป็นเลขฝัน
จ้า
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่
จ้า เจ็ดหกสาม แล้วก็เจ็ดเก้าสาม เพราะว่า เพราะว่าได้ ได้เก้าสามนะ หันหัวขึ้น
ค่ะ
หันหัวขึ้น แต่ว่าก็ฝันดี
ค่ะ
เห็นเห็นตัวเลขจากตรงไหนคะเห็นตัวเลขจากตรงไหน
คะ บ่เห็นเลยตีเอาแหมจ้ะ
ฝันเลยค่ะ
ตีเอา
แต่ว่าที่
ฝันเนาะ
ที่สิเอาอยู่เรือนน่ะ คือ คือแม่นทุกงวด เพราะว่าแม่นบ่มีเลขเอาก็ไปจดเอาอยู่ที่ ที่บ้านได้
ค่ะ
จ้ะ
งวดนี้ได้จุดไหม
ยังบ่สิจุด เพราะว่ามันสิเลขหลายโพดเลยบ่จุด
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเลขลาวเดี๋ยวสิจุด
ชอบเลขอะไร ชอบเลขอะไรตอนนี้ชอบมากที่สุด
อ่างวดนี้ชอบเลขอะไรคะ
เจ็ดเก้าสามจ้ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
จ้ะ
สาม สองตัวก็คือ
อั่น แปดศูนย์หกศูนย์นี่แหละ
แปดศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ เนาะ เมื่อกี้เนาะ
จ้า จ้ะ เก้าศูนย์ เพราะว่ามันหันหัวขึ้นเนาะ มันเอาหกศูนย์นำ
ค่ะ
เท่านั้นจ้ะ
จ้ะ
<chuckles>